ก็วันนี้นะครับวลีรัตน์คลินิกเข้าสู่ แปด ปีวลีรัตน์คลินิก Lift Up People Life นะครับยกระดับทุกชีวิต แปด ปี แปด สาขากับวลีรัตน์คลินิกนะครับวันนี้มีการเปิดตัวสาขาวลีรัตน์สาขาเดอะคริสตัลนะครับขอให้ ลูกค้าท่านใดหรือแบบที่สนใจอยากจะมายกกระชับปรับรูปหน้าที่ให้หน้าเล็กหน้าเด็กนะสามารถเชิญได้เลยครับ
อ่าพันธกิจของคลินิกเราคืออะไร
ค่ะพันธกิจของวลีรัตน์นะคะเราไม่ได้มองว่าตัวเราเป็นเพียงคลินิกเสริมความงามนะคะแต่ว่าเราเป็นผู้ที่ดูแลนะคะให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมีภาพลักษณ์ที่สวยงามนะคะดูดีขึ้นนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ
ค่ะเห็นว่ากำลังมีสโลแกนใหม่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่า เรามองว่าในความสวยปัจจุบันนะคะมันทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องเจ็บเสมอไปนะคะเราก็เลย รู้รู้ใจลูกค้าในจุดนี้นะคะเราก็เกิด สโลแกนใหม่นะคะว่ารู้ใจทุกใบหน้ารู้เข้าใจทุกความรู้สึกค่ะ
แล้วจุดเด่นของคลินิกเราล่ะคะ
ก็สำหรับจุดเด่นของคลินิกของวลีรัตน์นะฮะเน้นเรื่องของการปรับรูปหน้าทั้งหน้าเล็กหน้าเด็กนะฮะอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็เห็นผลไวไม่เจ็บ สำหรับคนที่กลัวเข็มหรือไม่ต้องการเข็มเลยอันนี้วลีรัตน์คือคำตอบครับผมครับ
เห็นว่าไม่มีการศัลยกรรมเลยเหรอคะ
ก็จริงๆลูกค้าของเราเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็เห็นผลรวดเร็วครับก็งานศัลยกรรมอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้นะครับสำหรับคนที่เคยศัลยกรรมอยู่แล้วหรือไม่ก็อยากจะมาดูแลเรื่องอื่นที่นอกจากการศัลยกรรมแล้ววลีรัตน์คือ คำตอบตรงนั้นเหมือนกันนะครับผม
ค่ะกับล่าสุดเพิ่งเห็นว่าเพิ่งได้รับรางวัลแบรนด์ระดับอาเซียนเลยเป็น Best Award Asian Brand เลยเหรอคะ
ค่ะล่าสุดก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะหมอก็ได้รับเชิญไปรับรางวัลนะคะ Top Best Brand Award นะคะก็คือต้องขอบคุณนะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่วลีรัตน์เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ในใจของลูกค้าค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรถึง คนที่จะมาใช้บริการหน่อย
ค่ะก็ผู้หญิงนะคะเรื่องความสวยความงามเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะความสวยไม่จำเป็นต้องเจ็บเสมอไปนะคะคุณสามารถที่จะเลือกสวยในในแบบที่คุณเป็นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันค่ะ
โอเคค่ะ